สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ สามถ้วย สามถ้วยนะคะ บ่งบอกถึงความรักความผูกพันนะคะ ในครอบครัวนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะ บางคนอาจจะได้รับคำเชิญนะคะ ไปร่วมงานเลี้ยง งานฉลองนะคะ งานสังสรรค์นะคะ งานนิฮาปาร์ตี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับการกินการทาน เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ราชาดาบนะคะ ในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ เขาเรียกว่ามีความเข้มแข็ง มีความมุ่งมั่นนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ได้ดีนะคะ เขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ความขยัน ความเพียรพยายาม ความกระตือรือร้นนะคะ นะ การสอบ การแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานนะคะ การเรียน หรือว่าการศึกษานะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครว่างงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ความโชคดี ความดวงเฮงนะคะ นะเป็นไพ่ลัคกี้นะคะ เขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การ ซื้อการขายนะคะ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดินนะคะ การกู้แบงก์กู้ธนาคาร เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมทั้งมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ ใครเจ็บป่วยไม่สบาย อาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ นะมองโดยรวมนะคะ การงานการเงินนะคะ ดีมากนะคะ สุขภาพก็อาจจะมีบ้างนะคะ เกี่ยวข้องกับปวดไหล่ปวดกล้ามเนื้อนะคะ แต่คุณก็มีความแข็งแรง เขาเรียกว่ามีความอดทนนะคะ ความรักนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนนะคะ เจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คิงดาบ The Lover สิบ เหรียญ The Emperor คนวันจันทร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของการงานนะคะ มีความ ขยันนะคะ มีความ รับผิดชอบนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทหาร ตำรวจนะคะ นะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ ผู้พิพากษานะคะ หรือเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ ต่างภาษาต่างประเทศนะคะ งานทางด้านประเภทนี้นะคะ เขาเรียกว่าความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย หรือเกี่ยวข้องกับ ด้านบริการนะคะนะ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะเขาเรียกว่างานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ การเงินนะคะ ในวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ การเงินการค้าการขายนะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อนะคะ ในช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้รับโชคเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะนะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะ การกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดี มีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครที่กำลังทำวีซ่านะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ก็ จะประสบผลสำเร็จนะคะ ด้านของความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะ ก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ นอกบ้านนะคะ คนโสดนะคะ นะมีโอกาสพบรัก หรือบางคนอาจจะอยู่ในห้วงของความรักได้ด้วยนะคะนะเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนั้นพวก The Lover เขาเรียกว่าห้วงแห่งรักนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ บางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์หกศูนย์สี่นะคะ ศูนย์หกศูนย์สี่นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Lover นะคะ ราชินีดาบ สองเหรียญนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ คนวันอังคารนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ บางคนอยากจะไปวัด อยากจะไปปฏิบัติธรรมนะคะนะอยากจะไปสวดมนต์หรือชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ อยู่กับบ้านได้ด้วยนะคะ นักในช่วงนี้เขาเรียกว่าสติปัญญานะคะ sixth sense ความละเอียดความรอบคอบนะคะดีนะคะนะจะทำอะไรรู้สึกว่าจะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะด้านของการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปบางคนนะคะอาจจะค่อนข้างจะตึงมือได้ด้วยนะคะสองเหรียญนะคะนะการหมุนนะคะหมุนติ้วเลยนะคะแต่ยังไงคุณก็รอดนะคะราชินีดาบนะคะทุกอย่างต้องรอดทุกอย่างต้องไหวนะคะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะบางคนปกป้องคนในครอบครัวนะคะบุตรหลานบริวารนะคะทุกสิ่งทุกอย่างหมดไปกับคนในครอบครัวแต่นะคะทุกอย่างก็ผ่านได้นะคะ คำพูดในช่วงนี้นะคะก็เขาเขาเรียกว่าขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดมีเสน่ห์นะคะถ้าในส่วนของการงานนะคะนักงานทางด้านบริการนะคะนักด้านร้านอาหารหรือว่าที่ต้องใช้คำพูดนะคะความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนักงานทางด้านประเภทนี้ค่อนข้างจะเด่นนะคะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าจะมีลูกค้านะคะเข้ามาใช้บริการนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะการเงินหาได้นะคะเขาเรียกว่าหาได้แต่การรายจ่ายมันอาจจะเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะนะเขาเรียกว่ารักต่างวัยนะคะอยู่ในห่วงของความรักนะคะบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขหก ศูนย์สองศูนย์นะคะหกศูนย์สองศูนย์นะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Moon คนวันพุธนะคะในช่วงนี้ใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่าคิดวกไปวนมาอยู่ในห้วงของ ตกอยู่ใน ภวังค์ได้ด้วยนะคะนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้าหรือว่านอนดึกนะคะนะบางคนนะคะคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจในสิ่งที่ ยังยังมาไม่ถึงนะคะนะอาจจะเขาเรียกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะ นะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ อาการพักผ่อนด้วยนะคะนะปวดหัวไมเกรนความดันนะคะนะวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะต้องระวังนะคะ อัศวินดาบนะคะแต่คุณก็พยายามที่จะอดทนนะคะในสิ่งต่างๆที่เรา ไม่สบายใจนะคะก็เรียกว่าพร้อมลุยพร้อมสู้อดทนมุ่งมั่นนะคะนะยังไงยังไงต้องรอดยังไงต้องไหวนะคะความรู้สึกของใครบางคนก็เป็นแบบนี้นะคะนะแต่ อัศวินดาบนะคะยังไงคุณก็รอดอยู่แล้วนะคะนะเป็นคนที่อึดนะคะอดทนนะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับด้านของการงานหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ต้องเข้าไปเคลียร์นะคะ คิงดาบนะคะความมุ่งมั่นความเข้มแข็งความอดทนนะคะในช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะในสิ่งที่เราวางแผนไว้นะคะใครหลายๆคนก็เรียกว่า บางสิ่งบางอย่างที่วาดวางแผนไว้นะคะก็ต้องตัดสินใจนะคะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า สถานีนะคะตำรวจนะคะโรงพักอะไรพวกนี้เราก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้นะคะโดยเฉพาะใครที่ขับรถเร็วๆนะคะอัศวินดาบขับรถเร็วมากนะคะนะการใช้รถใช้ถนนนะคะการจอดรถนะคะการผ่าไฟดงไฟแดงเราก็ต้องระวังนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วมีโอกาสต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆนะคะบางคนก็อาจจะกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะนะไปเจอไปเจอบุตรหลานบริวารญาติพี่น้องได้ด้วยนะคะถ้าในส่วนของการงานจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำจะแวะเวียนกลับมานะคะนะลูกค้านะคะยังไม่ขาดนะคะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะในช่วงนี้นะคะถ้าในส่วนของความรักนะคะใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้บางคนนะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าหวนกลับมาหรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักต่างวัยนะคะได้ด้วยนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ การเงินรายจ่ายเยอะมากนะคะมีดวงซ่อมแซมรถนะคะอย่างอย่างที่บอกนะคะมีดวงเอ่อก็เรียกว่า นำรถเข้าอู่นะคะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้โชคลาภนะคะไม่โดดเด่นนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขแปดศูนย์ศูนย์หกนะคะแปดศูนย์ศูนย์หกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะแฮงแมนนะคะ คนวันพฤหัสนะคะใครหลายๆคนนะคะนะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะนะเขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะบางคนเครียดเรื่องการงานนะคะหรือใครที่ว่างงานตกงานอยู่นะคะคุณก็มีโอกาสได้งานนะคะนะด้วยอิทธิพลของราชาไม้เท้านะคะการเริ่มงานใหม่นะคะการสมัครงานนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะหรือการเริ่มต้นเกี่ยวกับธุรกิจนะคะใครที่ เป็นลูกจ้างประจำในช่วงนี้นะคะใครบางคนอาจจะเขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะการกับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการออกงานการการย้ายงานแต่คุณก็มีโอกาสได้ที่ใหม่งานใหม่ได้ด้วยนะคะ The Lover นะคะนะจะพูดจะคุยอะไรในช่วงนี้นะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ The Lover เขาเรียกว่าคำพูดของเรานะคะจะมีเสน่ห์นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะการค้าการขายนะคะการเจรจาในช่วงนี้ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ หนึ่งดาบนะคะความสำเร็จความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะในช่วงนี้ใครหลายๆคนมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองวาง วางแผนไว้หรือว่ามีแพลนอยู่แล้วนะคะสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดหลังนะคะ นะเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์บางคนปวดเข่านะคะนะปวดหัวไมเกรนนะคะอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่าหรืออยู่ในช่วงของการกินยาทานยาได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่ในช่วงนี้ต้องระวัง ปัญหานะคะสิ่งต่างๆนะคะบางคนเขาเรียกว่าแองแมนนะคะหนึ่งดาบนะคะถ้าใครที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะบางคนนะคะถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าเลยนะคะนะถ้า เขาเรียกว่า จูงมือกันไปทำบุญนะคะจะเสริมดวงนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ขออย่าให้ เรียกว่าอย่าใจร้อนนะคะต้องต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับใครที่มี ปัญหากันอยู่นะคะคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอได้เจอคนถูกใจบางคนอาจจะอยู่ในห้วงของความรักก็ได้นะคะเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สองศูนย์ หกหนึ่งนะคะสองศูนย์หกหนึ่งนะคะ คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์ The Death นะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะมีบางสิ่งบางอย่างเขาว่าเครียดเครียดนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะได้ด้วยนะคะรวมทั้งปัญหาสุขภาพเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะนะ The Death ขึ้นมานะคะ นะบางคนอาจจะ ขอโทษค่ะ <coughs> บางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะตรวจเช็คสุขภาพนะคะก็ได้ด้วยหรืออาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บกันป่วยการเป็นการตายนะคะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพหรือบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสไปทำบุญลงศพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คิงไม้เท้านะคะ ด้านของการงานใครที่เครียดเรื่องการงานอยู่นะคะ คุณก็จะได้งานนะคะนะด้วยอิทธิพลของราชาไม้เท้านะคะ การเริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือบางคนนะคะที่ทำประจำอยู่แล้วอาจจะ มีโอกาสเปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ การโยกย้ายนะคะ แต่เราก็ได้งานใหม่ หรือบางคนก็อาจจะยังอยู่ที่เดิมก็ได้นะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ Devil นะคะ Devil ในช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ นะใครหลายๆคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์ได้นะคะ ใครบางคนเครียดๆก็อยากกินอยากดื่มอยากริ้งอยากเที่ยวนะคะ นะก็ ต้องระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะคะมาหลอกมาลวงได้หมดเลยนะคะนะถ้า Devil ขึ้นมานะคะยังไงเราต้องไม่ประมาทนะคะบางคนก็อาจจะมา โดยเฉพาะทางด้านของการเงินนะคะนะถ้าใครเข้ามาหยิบมายืมนะคะเรามีโอกาสโดนคดโกงนะคะหรือการหลอกลวงในสิ่งต่างๆนะคะแม้แต่กระทั่งเรื่อง โลกออนไลน์นะคะนะโลกโซเชียลพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้เราก็ต้องระวังนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะนะถ้าในส่วนของความรักนะคะจะมีคนเข้ามาแต่เราก็ต้องดูนะคะเพราะว่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะแล้วก็เข้ามาโกหกเรานะคะว่าเราว่าไม่มีเจ้าของนะคะก็ได้ด้วยนะคะ สองเหรียญนะคะการเงินนะคะในช่วงนี้รายจ่ายเยอะคนวันศุกร์นะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมนะคะในช่วงนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะรวมทั้งตัวของเราเองคนวันศุกร์บางคนก็มีโอกาสกดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะสองเหรียญนะคะหรือว่า เขาเรียกว่ารายจ่ายที่เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะอย่างที่บอกนะคะคนโสดนะคะให้ระวังจะมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าคน มักจะมีคนที่มี มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะนะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ยังเขาเรียกว่า ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะนะแต่ยังไงก็ถึงจะเป็นถึงจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีคนอื่นเข้ามา มักจะมีคนนอกหรือว่าคนอื่นเข้ามา กิ๊กนะคะมาเข้ามากักได้ด้วยนะคะนะก็เรียกว่าอาจจะ ค่อนข้างจะ อยู่เฉยๆก็ยังมีคนอื่นเข้ามาปิ๊งเราได้นะคะสำหรับคนที่มีเจ้าของนะคะในส่วนของโชคลาภนะคะโชคลาภในช่วงนี้นะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภแต่มันก็จะ อาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะแค่สองเหรียญนะคะน่าจะได้จาก อา อายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข สามศูนย์ห้าสองนะคะสามศูนย์ห้าสองนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ จะมีโชคนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะบางคนมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ จะได้จากผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะ การเงินนะคะ ได้มาก็ใช้ออกเลยนะคะ ส่งเหรียญก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวา หรือบางคนกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่ได้ด้วยนะคะ นะหรือว่าบางคนก็เขาเรียกว่ามีการซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แต่อาจจะเป็นการผ่อนนะคะนะผ่อนผันกันไปนะคะ แต่การเงินดีนะคะนะมีความสุขนะคะแปด เก้าถ้วยนะคะ อาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ อาหารเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะ นะก็อาจจะก็เรียกว่ามีงานเลี้ยงงานฉลองเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ความสุขนะคะ ในช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ห้าเหรียญนะคะ ได้เงินมาคุณก็ใช้เยอะนะคะ นะได้โชคก้อนใหญ่แต่คุณก็ใช้ใหญ่นะคะห้าเหรียญก็เรียกว่า มีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะนะบางคนก็อย่างที่บอกนะอาจจะเกี่ยวข้องกับการกินการทานนะคะ หรือซื้อนะคะอสังหาอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับโรคอ้วนนะคะนะพวกแป้งนะคะเบาหวานน้ำตาล อาการเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ จะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันนะคะ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากพระยิบซีมีเลขศูนย์สองเก้าห้านะคะศูนย์สองเก้าห้านะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ